สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง ป.อ้นรถไถสายดันนะครับ วันนี้อยู่กับ งานปรับนาครับ เอ็ม หกสอง ครับ ปรับที่สูง ไปลงที่ต่ำนะครับ เนี่ยครับตรงนี้ครับสูงมากเลย ปรับลงนู่นครับ ถอยดินก่อนนะครับ ถอยดินมากองไว้แล้วก็ ดันลงไปครับ เอ็ม หกสอง เสียเยี่ยมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ติด ติดเทอร์โบครับพรุ่งนี้ เดี๋ยวยังไงจะถ่ายให้ดูครับ พรุ่งนี้ช่างป้อมเทอร์โบมาติดให้ครับ โอ้ ถือว่าเร็วมากนะครับรุ่นนี้ คูโบต้า เอ็ม หกสอง นี่ครับ เอาดินออกจากข้างคันนาครับ ต้องเกตเวียงเกตเวียงอย่างนี้นะครับ โอ้ โอ้ย ทำงานด้วยเกียร์สองไฮครับ เนี่ยครับจะสูงตรงที่ เอาผานไถนี่นะครับ ทำไมวันนี้แกไม่ใส่ผานสามมาผมก็ ไม่แน่ใจนะครับ ปกติถ้างานแบบนี้แกจะ ติดหางบุกเบิกนะครับ แต่วันนี้ใส่ผานพวนมา งานก็จะออกช้านิดนึงครับ ดินแข็งมากครับดูครับ ต้องปาดหลายๆครั้งครับ ผานหกใบยี่สิบสี่นิ้วครับ รุ่นนี้ไถนาไถดีมากครับรุ่นนี้ ถ้าเป็นผานเจ็ดมันจะ ไม่ค่อยเข้านะครับ ถ้าเป็นหญ้ารกๆ รุ่นนี้ต้องผ่านหกครับถ้าผ่านเจ็ด ไถไม่ค่อยดีครับ ไถนานี่เข้าดีมากครับผานรุ่นนี้ ของคู่ตัวเลยนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า ก็ใช้รุ่นนี้นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด เอ็ม หกสอง เอ็ม หกศูนย์ เอ็ม ยู ห้าห้า ใช้ผานตัวเดียวกันทั้งหมดครับ โอ้ น่าจะให้หนึ่งนะครับเนี่ย แต่รอบประมาณสองพันนู่นนะครับ เพราะรอบยัง ที่ใช้รอบเยอะ ยังเป็นเครื่องสองพันสี่อยู่นะครับ น่าจะบล็อกเดียวกันกับพวก แอล ห้าสิบ เอ็ม ยู สี่เก้า นี่นะครับ เครื่องบล็อก สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ซีซี ครับ ตัวใหญ่แต่เครื่องเล็กครับรุ่นนี้ แต่ก็แดงอยู่นะครับ ก็แดงกว่าห้าสิบเยอะอยู่ ไม่ใช่ว่า เครื่องเท่ากันจะแรงเท่ากันไม่ใช่นะครับ เขาก็ทดเกียร์ทดอะไร น่าจะทำหัว หัวลูกสูบต่างกันครับ พวกหัวลูกสูบอะไรหลบ หลบวาล์วอะไรเนี่ย น่าจะหัวปาดหัวอะไรนี่แหละประมาณนี้ผมก็ไม่ค่อยดูนะครับ น่าจะต่างกับห้าสิบ อยู่นะครับ แต่ที่แน่ๆก็สองพันสี่เท่าเท่ากันครับ ก็ต่างพวกเกียร์พวกอะไรครับ กับเทอร์โบครับรุ่นนี้มีมีเทอร์โบนะครับ แต่ แอล ห้าสิบ ไม่มีนะครับ แอล ห้าสิบ เอ็ม ยู สี่เก้า ไม่มีเทอร์โบนะครับ แต่รุ่นนี้มี โอ้ โอ้ โอ้ย ยังไปได้ครับยังไปได้เรื่อยๆครับ รุ่นนี้ โอ้ โอ้ถือว่าไวดีนะครับรุ่นนี้ นานมาคล่องครับ ปั่นก็เสร็จไวนะครับโรตารี่สองเมตรยี่สิบครับ ไถก็เสร็จไวครับ ต่างจากห้าสิบเยอะอยู่นะครับ ถึงเครื่องจะเท่ากัน เขาก็ทำเกียร์ใหญ่ขึ้นครับมีเทอร์โบครับ พวกหัวลูกสูบน่าจะต่างกันอยู่นะครับ ช่วง ซัก ช่วงอะไรนี่ครับ โอ้ถอยไปครับ ถอยเร็วมากเลย ฝั่งนี้สูง แต่ก่อนสูงมากครับ เกือบหัวเข่านู่นนะครับ ก็ไล่ไปถมหลุมครับ โอ้ถอยไวมากครับ โอ้ ลั่นไฮหนึ่งถอยไฮสองนะครับ น้ำหนักตัวเปล่าอยู่ที่ตันเก้านะครับรุ่นนี้ ตันเก้าห้าสิบกิโลครับ ถ้ารวมผ่านหน้า ผ่านหลังก็ประมาณ สองตันครึ่งนี่นะครับ ไม่งั้นก็ น่าจะไม่เกินสองตันเจ็ดครับ แกก็ซื้อเวทมาใส่เอานะครับค่าละหนึ่งก้อน คู่ละหนึ่งพัน อ๋อไม่ใช่ครับคู่ละ เจ็ดพันหนึ่งร้อยบาทครับคู่หนึ่ง เวท เอ็ม หกสอง นะครับ